กับสวัสดีอีกรอบพี่น้อง หลังจากที่แจกโรงทานแล้วพี่น้องกลับมามาตึกปลาเหรียญพี่น้องมึงไง ไอ้ปลาเข็งพี่น้องปลาหลายหลายพี่น้องบ่อนนั่นเสียงบ่อนนั่นเบียบุเบียบุเบียเต็มที่พี่น้อง บ่ได้เอาแนวใส่ลงมาพี่น้อง ว่างไว้นี่ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกกระทังลงมาก่อน สิทธาพี่น้อง สิทธาซุ่มเมเซียวถิ่มลงไปกะกินโหลดแหม ดวงคูณคือเก่าพี่น้อง ใส่ดวงคูณ ใส่เหยื่อดวงคูณพี่น้อง มามามาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน โอ้ย พุ่นพี่น้องได้ยินเสียงปลาบ่ ได้ยินเสียงปลาบ่อนบ่ กินแล้ว โอ้ย ปลาเขามันหกมันแนมบ่เห็น มันต้องใจเย็นนำพี่น้องเฮาสิใจร้อนบ่ได้ โอ้ย ปลาบ่อึดพี่น้อง ปลาหลายอะหลี มีแต่แหบเล่น กินแล้วกินแล้วพี่น้องกินแล้ว เฮาเฮาตกเบ็ดเฮาใจร้อนบ่ได้เด้อพี่น้อง เฮาต้องใจเย็น โอ้ย มันแหบเล่นซื่อๆ มันแหบเล่นซื่อๆมันแหบเบ็ดข่อยเล่นซื่อๆมันแหบมันบ่กินนะพี่น้อง มันแหบเบ็ดข่อยเล่น ย้ายมองก่อนย้ายมองก่อน มันแนมบ่เห็น โอ้ยคือบ่ลงล่ะ เสียงป่านะพี่น้อง เย้ได้อีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้ว แต่ว่าปลาเข็งพี่น้องแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ มันตัวบ่ใหญ่เอาใส่ละ ห้ามเลย <laughs> โอ้ย เหยียบจนเละ ย่างเหยียบจนเละ บ่มีแนวใส่ เอาไปอูพี่น้องตัวสมีอู อูใส่ผักขะแยงพี่น้องแซ่บนี่นี่จ้ะ ไอ้แก้วเราปล่อยแล้วได้ตัวหนึ่งสำนี่แหละ ตัวหน่อย นี่จ้ะ เราจะไปอู โอ้ย สีใต้แดด มันบ่มันบ่แดดเด้แต่ว่ามันเอาพี่น้อง มันเอาฝนบ่ มันเอามันฮ้อน ซุมเพิ่นจะพากันเฮ็ดหยังกินพี่น้องยังบ่ทันลงมา ใช่ล่ะ เฮาใส่หม้องใดว่าเฮาบ่จื่อ เฮาบ่จื่อว่าเฮาเอาลงหม้องใด วีดปลานะพี่น้อง ปลาหลายอีหลี โดดวีวีวีเบียบูเบียบูเบียอยู่ กินทำไม อู้มีเสียงมาลากเข็นยังลงมา แหมพี่น้องเขางามงามเขา เอ้า ป้อมเบ็ดค่อยดิ โอ้ย เขางามงามเนี่ย
โอ้ยคือพากันนอนหลอกล่ออยู่ ง่วงจ้ะ
ปี๊ด เสียงพี่น้อง อื้อหือ อืม เสียงปลา โอ้ย <laughs> ขึ้นว่าบวิดจำบวิดฮะ
ชวนบักหน้ามาน่ะบ่ได้กินดอก
ฮะ ได้กินไปยังสิบ่ได้กิน มันหลุดพี่น้องเมื่อกี้นี่ ขึ้นบ่ฮอดฟังซ้ำหลุดก่อนโอ้ย
บาทไม่ไปสิ
ปักไหมปักไหม
ก่อนลงสู่ความ
ปักเหงื่อไหมก่อน มันเป็นน้ำหมากเบ็ดเด้อพี่น้องหมากเบ็ดมันบอกก่อ หมากเบ็ดมันบอกก่อ
จ้าไปตึกเลยได้ไปตึกป่าเจ้านี้ตึกเล่นได้สามโต ตึกปล่อยตึกปล่อยอยู่จะมันสิเหงาหรือมันสิตาย สบายดีสบายดีพี่น้อง
ถิ่มลงก็กินโลดพี่น้อง
ใจเด้อ เอื้อยคือแห่เอื้อยยังเอื้อยยังคือว่าคือ
ถิ่มลงก็กินโลด
เช้านี้คือสอง
ทิ้งลงก็กินเลย
เช้านี้อยู่มีแห้งร่ำรวยเด้อ
คิดเห็นบ่าวน้ำนะพี่น้อง บ่าวน้ำแล้วสิ นี่เสี่ยวใครบอก
มัดไว้แล้วเขาไม่ไม่อยากกินเด้อมัดทงไว้
ฝนมาแล้วพี่น้อง
ป่าตะวันนี่แหละปิ้งก็ได้ ป่าก็ได้หลาย
จักซุมเพิ่นเฮ็ดหยังกินพี่น้อง
ไว้คือใหญ่ก็มึง เขียนป้ายไว้เวลา ให้คิดเป็นเวลานี่ เวลาเป็น
มีมีเบ็ดให้เซาแล้วเนาะเป็นชั่วโมงเป็นเวลา
อืม อันนี้น้องเขาเนี่ยเขาขายอาหาร
ได้ปลาสองตัวพี่น้อง ได้ปลาสองตัว เสียมาล่าบอกว่า
อีนี่ประถือเลขอีนี่มันบริถือเลขแต่ถือเลข เออผู้หนึ่งผู้หนึ่งถือเลขผู้หนึ่ง
เฮ้ยระหว่างถือเลขก็ถือโชคถือเลขเด็กเลือกเอาถือเลข
บ่ได้บ่เรื่องถือเลขแล้วก่อน
อันนี้เป็นอะไรนะ ถือโชคกับบ่ถือคือกัน เปลี่ยนกันนะโอ้ย โชคมันเปลี่ยน
มีโมเมนต์เจ็บอยู่บ่ ยังเจ็บอยู่บ่
หมูบ่เชื่อ
ว่ารุ่นนี้คือสิบ่เจ็บแล้ว เออเด้เจ้าคือหูนะขาว ไหนจะลองไปได้ก่อนละ
กำลังนอนแซ่ งานหาเงินมากัดผัวเนาะผัวไปกินเป็ดไทยที่ผัวเมียพนอนกุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไปแล้วนะไปได้ไปที่มันเลย เออ
ได้สองตัวเท่านั้นนั่นแหละ
และนั่งคุยแซวกันกับมียังหลายดอก เขาก็ บ้านแม่กินน้ำมาได้เขาก็ลงมากินน้ำ ตาหอยสองเว้ย
มันบอกกินเบ็ดข่อยพี่น้อง
อืมตัวห้องบักอ่อยก่อน
กินให้มันเป็นเงินเป็นคำ
ย่างใส่พี่น้อง
กิน ไม่ต้มเดี๋ยวมันดู
ไหน
มันคือลายหลุดๆแบบนี้
หนูวันย่างไส้ มือนี่บ่มีขมิ้นเนาะ
มันนาเลยไหน
โอ้สงครามมันจบแล้ว
สงครามจบไปแล้วบ่มีขมิ้นมาย่างคิดเห็นตอนขมิ้นมาย่างขายอยู่นี่เนาะ
คิดฮอดบ่โอ้เดี๋ยวเอิญโทรเรามาดิ
อืมคิดฮอดเด้ <laughs> โทรเอาขมิ้นมาดู
ใบทุ่มมันได้ห้อง
ปิกนิกกันพี่น้อง ปิกนิกกันย่างสงย่างไส้เนาะพี่น้องใส่หมูกินตรงกินตำกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เจ้ากันห้า
มันจะคือต้นทุ่มไงฉันเดินใบทุ่ม
พี่น้อง เราก็ยังสิไปสิดป้าพี่น้อง ฝนมาแหละ
มันจะคือใบทุ่ม
ฝนลงมิดอีกแล้ว
ฉันอยากห้อนเด้อ
เมียนเดียวนี่นะ
กินอีกละ
บ่อยมาสูบมีบ่
คิด
ปากผัวนี่แหละ
อุ้ยแล้วให้เฮาไปเอาของให้
ผัวว่าบ่ให้กินดีอ่ะ
นี่เด้อโอ้ขอบคุณของคอยไล่แมงวันให้เด้อ
อืม
บ่อำลา
อ้อยไม่ไม่อ้อยกำลังย่างไข่
อำลามันก็กินขี้ปากผัวอยู่เบา บ่เท่า
เขาบ่เรือให้กินนะติ
ขอบคุณของทานจ้า
ข้าวปุ้นของทานจ้ะ
กินอีกก่อน กินอยู่ในวัดแต่มันทั้งย่างทั้งดักเฝ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มันเริ่มบ่แซ่บ
มาได้จ้าพี่น้อง
แก้วคิดป่าตาวันได้สองสามโต
วันนี้ไอ้แก้วเพิ่นลงมาพี่น้อง
ปล่อยคืนจ้า
จังนั้นก็ว่าสิ
ข่อยกระปอยข่อยได้สามตัวข่อยกระปอย
ปากตะวันอะไรพ่อย
คันแม่นว่าเนาะอันเฮาหาคิดตามหวยแต่ยังปอดลงเลย สวบกลับรถเนาะก็มันสิม่วน
หมื่นเนาะ
เอาให้ปะเลี้ยงสิ
อุ้ย
เอ้ยหอนดิ
บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาพี่น้อง
นี่เบ้าเสื้อกำลังย่างต่ำมัน
เดี๋ยวไปทางใดก็เขียวสะอุ่มงามตา
ยังต่ำสมปุกสมปูนอยู่จ้ะ
บ่งามจังไดเจ้าก็เบิ่งเจ้าของหน้านี่งามบ่ล่ะ
เจ้าจะหันมาทางไหนสิ
ท้องนาก็งามแบบนี้แล้วงามเย็น
อืม ของปลูกของฟังมันก็งามนำเจ้าของหั้นแต่ว่า
อืม
พี่อ้ายเจ้าจะหันกล้องมาหาข่อยเด้อ
อืม โดยนอนโลดนะสาว
ข่อยสิช้อนหนวด
โอ้ยแพง
อืมถอนโลด ข้างบนข้างล่างถอน
สาวถอดนี่
ข้างล่างก็จะไว้ให้ข้าซ้อนให้
อืม
พอในคนขี้แห่นั้น
อืม
บ่ก็จะเปีย
คนขี้แห่จนมันงอกก็ยังจะไปเปียอยู่
อืม
ผู้หญิงยังคนขี้แห่สับลาบอยู่
มึงบ่คันมาเถอะ
ข้าซ้อนไม่ให้คัน
จงว่าชื่อฮูอยู่ในนั้นบ่อยากผู้ชายญาติบ่
ตัดเนาะ ตัด
คือมาใหม่คือลูกตีน้อย
<coughs> อันนี้มันสิบ่คมคือมื้อนั้นบ่
ล่างออกแล้วเอาบาเซลเราเห็นเราเห็น น่าจะ ไล่ใส่ออกแล้ว
อืม
โอ้ย
มัน
เอามันออกเลย
มันทันเบอร์ผมเนาะ
เสี่ยวอิหยังมาใส่วะ
ให้เขามาสอนมันมันคัน
บ่มีขี้เถ้า
แต่กี้มันบริสอนมันบริคัน มาสอนมันแล้วมันคันคัน
โกนเอา
ปล่อยมันหลุด ปล่อยมันเงาะเบิดหัวนะมันสีขาวก้อนๆ
มันขึ้นนะ
ข่าวในแท้นี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้เนาะมันงาม
แม่
ไหมก่อนสุกอะ
อืม ผลผัก
มองเขาเจ้าปลูกเด้
อืม
ปลูก
งะคือดะมันจะไปสู่
เอา
เขาก็เมื่อ
อื
เนี่ยจังได๋เนาะ
ม
ถ้ากะฮู้ว่าหน้าตัวเองดำบ่
ก็พวกกูจะบริทัวเด็กน้อยน้ำขาวเด้อ
โอ้โห
อืม ก็ไปอยากได้รุ่นจักปีอยากได้รุ่นจักปี
จากสิบสองสิบสาม
จะมาเรียกเอาบ่
มาเรียกเอา
เด็กน้อยมันหายใจนำบ่ทันเลยนะสาว
ก็ติดคดีพรากผู้เยาว์แหล้วคันเอาน้อยปานนั้น
อืม
ก็เรียกเอาเป็นลูกก่อนเถอะ
อืม
เจ้าบริงามคือแต่เก่าเลยได้นาง
ตัวเขาใหญ่ทันจากจากกระเฒ่าและตอนนั้นจากกระตายแล้วตอนเขา
อืม
<laughs>
ได้สิบแปดกัน
ว่านะ
อืม เอาตัวมัน
คือคันคันบ่งามกับคันเจ้ารวยคืออำมาลายังขาย
เออเมื่อเช้านั้นมันย่างทำเป็นกระโดดกระโดดอยู่
อืม กูท่วงไผว่าเมียนห้ามปับปับ
มันเจ็บ
เอาพาไปทั่วไปนี่เด็กน้อย
หัวบ่าวเธอบ้านห้อยไห้เนาะ
อืมย่าง ย่าง มักอีนะมัก
ไปคอยได้นั่นน่ะ
มักนั่นเด้ล่ะ อืมสเปกอีกล่ะ
มันก็มาจะใช้
ย่างไผว่าห้ามตั้งกระดีกระดีมาเอา เนื้อเท้า ย่างห้ามตั้งกระดีกระดีมา เมียนปับปับ บ่ตั้งกระดีกระดีมา
ตั้งแต่เด็กเขาพึ่งลูก
แต่พอจังย่อยยามาลาไปนอนอยู่พุ่น มันเอาไว้ให้นะมันว่า
ลูกใครลูกเจ้า
ลูกแฮ
อืม
กูได้ก็พ่อมันแล้วกูจะลูกมันต่อไป
ไปไหมเนี้ย เออได้ทั้งพ่อเลยเซลลูกบัน
อืม
จะมันเก่งเนาะ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
พอเขาก็ได้
ได้พ่อเขาแล้วก็
สิเอาลูกเขาบัดนี้
ไม้ตา
ลูกเขามันสิเอาเพิ่นบ่ล่ะ
มัดบันนะหวยไห้ ปักพัวเก้าเธอได้ไปใช้เดี๋ยวนี้
ก็อยู่หันแล้ว
จะว่าได้เบิดบ้านแล้วไปจังเนาะไม่จะได้เบิดบ้านแล้วบ่สาว
บักอันนั้นไหล บักเออนั่นไหล
เออ
ผัวกับผัวพี่บ้า
ที่แรกก็ยาแล้วไม่เซิงเป็นอยู่
มีแต่ยิ้ม มันคือว่าแล้วมันอารมณ์ดี
แต่บ่ห้า
ยิ้มบักเอียงก็
เดี๋ยว
บอกมันบักเดียว
เออ
บักอะไรนั่นน่ะนะ
ก็แบบเดียว
บอกแม่น ผัวอีกคน
ถ้าบ่ถ้า
ว่า ว่าจะบ่เป็นตาอยาก
บ่ถ้าบ่อยากมันดำขนาดนั้นบ่ก็ว่าอยู่
นี่มึงน่ะกระดำซ้ำนี่บ่
อืม
โอ้ย
ยังก็โพด
ซับพอกันนั่นน่ะ
ดำก็ดำนวล
อืม
กระดำซ้ำนี่นะซับพอบ่แปะเป็นยังบ่ดึกเจอ
อืม
ดำกว่านี้อีกเลย
โลทรงโลชั่นก็ซื้อมาทาแหน่
ดำก็นี่อีก
อืม
อีเฒ่าเห็นแล้วบ่อีเฒ่าผู้เชิงก่อนบ่ เฒ่าได้เป็นผู้ว่ามาลาก่อนบ่จังว่าเห็นมันหึงดำซ้ำนี่
นอนนำกันนะกะนอน
โอ้ยเขาไม่อาบน้ำ
นอนเว้าเรื่องนอนกับยามาลานอนก็ใส่เสื้อซ้อนนอนได้
หีดำปื้อๆอยู่
อืม
ใส่ปานเพิ่นมีนมได้เพิ่นใส่เสื้อยกทรงนอนว่ามึงบ่อึดอัดบ่เคยเพิ่นว่า
โอ้
นี่นี่นี่ยามาลานี่
นอนหั้นใด
เออนอนก็บ่ได้ถอดเสื้อซ้อนพี่น้องขออนุญาตเพิ่นเป็นมะเร็งเต้านม เออมันบ่แก้เว้ยน้อยวะ
<laughs>
บ
ของหมู่ก็ควงไว้แล้วมาหาลักจกนมหมู่
่ว่ะ เอามันก็อยากเบิ่งว่านมโหใหญ่บ่เนาะเออ
เออสิไว้หนูใส่เสื้อใน
เพราะว่าใส่เสื้อในนอนอ่ะมึงบ่ขับบ่วะ
เออ มันก็ต้องเลี้ยงเนาะโดย
ไอ้ตา
<laughs>
จะเป็นมึงนมยานยาจะเป็นมึงนมยาเห็นรวย
เออ
ความลับเปิด
ก็ยังญาติหมู่เป็นมะเร็งเต้านมเป็นห่วงนั่นนะ
เพ้อ เพ้อ
การแพทย์เขาบ่ให้ใส่นอนนั่นเด้เพิ่นเพราะว่าใส่เสื้อซ้อนนอนพี่
เออ ข่อยก็บ่ได้ใส่ได้
อ
น้องเอ้ย
อีข้านแก่ยามผัวอย่างนั้นแล้วก็
ืม
ปึ๊บโลด
เออ
<chuckles>
เพิ่นว่าเพิ่นเคยแต่น้อยเพิ่นว่า
อืม
โอ้ย
เอ้ย
สงสัยเพิ่นคิดว่าถ้าเป็นผู้ชายนะแบบมันน่าค้นหาแบบก็
ยังมาแต่ข้างนอกกันเกิดพอ เปิดเกิดเพิ่นอยู่หน้าบ้านพุ่นแล้วก็ปิดประตูไว้
บุญน่ะ
ดีแต่เขาบ่หิไปเฮ้ย
ออกไป
<laughs>
เกิบมัน
ยืนอยู่นอกพระถอดเกิบไว้อยู่หน้าบ้านเทก็บ่เห็นเลยเนาะ
เกิบสู้ ซื้อมาแต่ไทยน่ะนะ
อัดประตูเฮือนก็อัดเลยแล้วดังรุ่นข้างๆเฮือนประเทศเอาเกิดไปเป็นคู่อยู่นี่
โอ้ยถ้าไม่เอาไปเช่นไรเนาะ
<chuckles>
เออเขา
คู่ละร้อยสองร้อยคาราบอ
เขาก็ถ่ายลงในกลุ่มมันกลุ่มมวย
คู่เท่าใด
ซื้อมาพัน
ตุ้ยอะไรเขา
เออ
เขาพากันซื้อเลขมาได้เขาว่าเลขเกิบดิ
อืม
แล้วบ่ได้ออก
<chuckles>
จังแม่นเนาะ
ปลดเกิบไว้อยู่หน้าบ้าน
ไปตุ้ยว่าเกิบไปยังจะจอดไว้อยู่หน้าบ้าน
เออ
โอ้ยยันเงินละเปื้อนก็เลยจอดไปข้างหน้า
อืม
กดเกิดธนาคารกับกูเด้ทำอี
<laughs>
อีดุยหัว อีซี
อาลีได้อยู่บ้านเฮาผัดปลดเกิบได้เว้าก็เว้าเด้อเวลาไปเวลาเขานู่นเขานี่นะแบบ
กรุณาปลดเกิบ
ใช้กับบ้าน
ขนาด
มันยากมันจะใช่โพด
แล้ว
สุ
ได้หยังเนาะ
สุว่าสุว่าแต่สุว่าแต่แบบสถานที่ราชการเถอะห้านขายคงขายเครื่องให้ปลดเกิบไปแถวในเมืองคือกันเมืองปากซงปากเซนั่นปลดเกิบ
ตั้งแต่เขาอ่านขายเครื่องก็ยังให้โพดเนาะ อืมเป็นการบังคับลูกค้าเกินืไป
อ ม
เจ้าขี้คร้านทำความสะอาดปานนั้นเจ้าก็
อืม
บาดัน
บ่ต้องขายเครื่องซะ
อืม
เข้าไปไทยได้เนาะเข้าห่างเข้าอิหยังเขาแห้งก็สะอาดสะอ้านเขายังบ่ได้เห็นโตะ
อืม อืม
อืม
เกิด
อันนี้ขนาดปลดเกิบยังสกปรกนะบ่เว้าอืมเว้าแล้วก็ได้
อืม มา
อืม
หอดพุด
<laughs> โทษเด้อพี่น้อง
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะมาแล้ว
หมู่ก็เป็นห่วงเนาะ
อื
ถาดใหญ่
มจะมาจกแท้นะผู้เฮ็ดของกินให้ก็กินผู้ท่ากินก็ท่ากินทั้ง
เอื้อเลยค่ะ
ซอยไหมห้อยซอยไหม
นี้ก็
ซอย
กระดานอนุบาลโอ้เคียงเนาะ
ลูกนะสาวลูกกับข้าวมาแล้ว
มันกำลังสิกดอื้ออื้ออื้อ
เสียงรถกับมุมมากันก็
อะโก้ยสมาโอ
ทำมี่
น่ะกูบ้ากูเล่นไม่เลยถูกครับ
ทำเจ๊เจี๊ยบบอกว่าผู้บ่าวข่อยแล่นมาแล้วเราอะ
อา
นั่นมาเว้าดูมายืนยันดูแม่นอีหลีบ่
บ่ได้บ่แป๊บก็มาเอาบ่ทำบัดนี้
บ่ได้เบาแป๊บมาเบาทำ
เอาแป๊บเอาเมียปลาแหละ
พี่ปอบมันก็จะหากินแต่เล็กน้อยพี่ปอบบ่มีแขก
ที่จริงพอที่บอกว่าลานมาเลย
อืม
เออ
เนาะทำ
อืม
หลาน
แนวทำเนาะ
ไม่ว่าว่าผู้บ่าว
แทนที่สิเว้าว่าลานมา
ผู้สาวเขาก็มี
อุ้ยหลาน
สบาย
ป้า
กูตัวนี้นะ
ดี
อืม
ไม่ได้ว่ากูบ้าจะเชื่อ
ว้าวว้าว
<laughs>
ผู้ซาดในบอก
บ่ปูดอกนะ
ค่ะนี่ก็ผู้ยกมาจนอยากสู้พี่น้องความมันใหญ่
กรอบแล้วนี่
ปลูกกระยา
ปูก็ได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมันเกลี้ยงแล้วบุปูก็ได้จ้า
บ่ บ่ปู่กับย่า
ยับไป
เจสีทูหา
แล้วก็มีย่างไส้พี่น้อง
คือดำแฮปปี้
ทานกับ
ดำคือผู้อันนางวานดำคือผู้อันผู้ปิ้งแท้นางวาน
มัน
ย่าง
ต้มสุกแล้วนะบนให้ย่างแล้วแท้ว่าดอก
อืม
ย่างใส่นะจ๊ะพอใส่ซื้อมาตั้งแต่กิน
ไฟมันแห้งโพด มาเด้อ มาเด้อ
เสือก็เลยซื้อใส่มาไว้ย่างกินกับหมูนะพี่น้อง
ก่อนที่อันคอยเฮ็ดอันนี้
เออ
มาด้วยก็เฮ็ดบัก
กินกิน
อุ้ยแค่นี้ถ้ามากินข้าวปุ้นบ่ทันได้อันนั้นซ้ำ
จ้า บ่หมดก็ให้คอยย่อยซะก่อนเขาจังสิกินใหม่
บ่ต้องย่อยนะกินลงไปโลด
อืม
ตกนะ โอ้มีคนกินแบบอันนี้น้ำเหรอ
คอยให้ผัวกิน ผัวเขากินหมักหยังก็หมักสไลด์
อืมแกงหน่อไม้ก็แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่จ้า
แซ่บๆจ้ะ
แซ่บจากแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บ
พี่น้องทำคลิปหน้ากันแล้วกันจ้า
มาติดเสีย
คลิปนี้สเก็ตภาพบรรยากาศไว้สำนิสละคลิปเจสซีริโอนะคะ
ติดซอยแทนเฮ้ย
สบายดีเด้อพี่น้อง